โอ้ยน้ำจะเย็นพุ่นเลย นะไป ย่างนี้น่ะไม่กูเนี่ย
ไปเบิ่งสะพานแขวน เป็นสะพานแขวนหยังวะ สะพานแขวนอัน สะพานแขวนแก่งตะนะ แม่นบ่
โอ้แม่ก็พอสิ มากัน
ตัวนั้นเด้ พี่ แก่งตะนะแม่นบ่
แม่นมองกินเขาดิ
อ้าว ไม่บ่ผุคนนี้
ไอ้ไม่ใช่เล็กนะเนาะ
ฮะ เอาถ่ายรูปให้ได้สิล่ะ ถ่ายตัวใดล่ะมันสิดี ถ้ากลางบ่ โอ้ ตัวนี้คือ สูงสูง โอ้วางนี่ตัวมันเนี่ย สวยที่สุด วิวมัน เนี่ยเอาถ่ายละ ปิ้งปิ้ง สวยที่สุดเลย เอาเห็นบ่ น่าจะไป น่าจะหันหน้าเข้าแดด ที่เห็นดี ถ่ายไปโดดจักสองสามรูปนะเห็นบ่ โอ้เป็นสะพานแขวนที่ยาวเติบเลย บ่แม่นสั้นตัวนี้ ใช้เขื่อนปากมูลทั้งเทิงแม่นบ่
แนวแน่นอน
โอ้ทั้งเทิงเนาะทั้งเทิงมันบังเนาะไปทางนั้นเฮ็ดบ่ที่ยืนอยู่วางน่ะ
เห็นอยู่หรอ
โอ้ตัวนี้เป็นเกาะแม่นบ่ นี่ที่เฮาข้ามไปนี่ ที่เป็นเกาะ
แม่นไหลเอาคุณ
โอ้แม่น้ำมูลสิไหลไปหั่นเนาะ
ตัวนี้ก็ไหลอ้อมไปหันทางฝั่งพุ่น
ตัวนี้ ทางนี้ก็ไหลอ้อมไปนี่ โอ้ตัวนี้ที่เป็นเกาะ ที่ย่างไปเบิ่งทางนั้นมันจะสิเห็นเขื่อน โอ้ ลมเย็นตัวนี่แถวๆนี่ขนาดแดดๆยังเย็นอยู่เว้ยลมพัดเย็น ลมมันมานำ ช่องน้ำ โอ้สายอันนี้เขาเอาหยังมาพันไว้ มีน้ำยาในนี้เนาะแม่นบ่ แนมเห็นอยู่แต่บ่เขื่อนปากมูล เห็นบ่ บ่เห็นเลย ถ่ายวิวนี่ให้แหน่สวยอยู่ ถ่ายมาเบิ่ง ยาวเป็น200เมตรพุ่นเขื่อน อ๋อ อ้าว รูปบ่ได้ตัวนี้ รูปงานเข้ารถ ฮะ ครับบริเวณนี้เป็นสะพานแขวน อยู่ระหว่างอำเภอสิรินธรกับอำเภอเจียม ที่อยู่ข้างบนแก่งตะนะ แก่งตะนะสิอยู่ด้านล่างทางนี้ ถ้าไปข้างบนสิขึ้นไปทางนี้อยู่เขื่อนปากมูล เขื่อนปากมูลจากนี้ไปอยู่ประมาณจักกิโลกว่าๆน้ำไหลน้ำมูลไหลลงมา เป็นแก่งตะนะ บริเวณแก่งตะนะที่อยู่บริเวณนี้ครับ แก่งตะนะ แล้วก็ไหลลงสู่แม่น้ำโขง อันนี้ที่เป็นแม่น้ำมูลครับ บริเวณแม่น้ำมูล ใต้เขื่อนที่ดินใต้เขื่อน ปากมูล ไหลลงมาแล้วก็สิแยก เป็นสองเส้นตัวนี้สิเป็นเกาะกลางครับ เกาะกลางน้ำมันสิไหลอ้อมไปข้างนั้นเส้นหนึ่ง แล้วก็ไหลมาข้างนี้เส้นหนึ่ง แล้วก็ลงไปหาแก่งตะนะ ทางนี้ครับเป็นแก่งตะนะ วิวสวยงามครับ วิวสวยงามสวยงาม อากาศเย็นดีครับ ยามแดดแดดแดดนี่อากาศเย็นอยู่ครับ อากาศเย็นดี จากนี้ลงไปหา แม่น้ำโขง ตัวนี้เป็นแม่น้ำมูลนะครับ จากนี้ไหลลงไปแม่น้ำโขงอยู่ประมาณจัก 4-5 กิโลเมตร ประมาณนี้แหละครับ ตกแม่น้ำโขงพอดี ลงอำเภอโขงเจียม อากาศเย็นดีครับ บรรยากาศยามมื้อแลง ตอนบ่าย 4 โมง